ค่ะก็วันนี้นะคะเราร่วมกับทางทีมของดร.นายนานะคะ ในการ วิจัยเกี่ยวกับข้อมูล แล้วก็เอาข้อมูลเนี่ยมาใช้ประโยชน์ในการวิเคราะห์ต่างๆ ผ่าน เว็บแอปพลิเคชันชื่อ UtuNoi Playground นะคะ วันนี้ คอนเซปต์ของเราเนี่ยเราก็ จะใช้อุตุน้อยซีรีส์เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอุตุน้อยซีรีส์ประกอบด้วยอะไร เอามาเรียน Data Science อย่างไร ภายใต้ธีม Data Science at School with KidBright นะคะ อันนี้เป็นภาพรวมค่ะ อุตุน้อยทั้งระบบประกอบด้วย 3 ส่วน นะคะ ส่วนที่เป็นอุตุน้อย Station ก็คือตัวสถานีวัด ซึ่งใช้บอร์ด KidBright เนี่ยเป็นหลัก บอร์ด KidBright จะเชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์ต่างๆนะคะ เอาไว้วัด สภาพ อากาศต่างๆ เช่นอุณหภูมิ ความชื้น แสง แล้วก็ความเร็วลม ทิศทางลม ปริมาณน้ำฝน แล้วก็เอาข้อมูลทางด้าน สภาพอากาศนี้ ส่งสัญญาณขึ้นคลาวด์ไปนะคะ ข้อมูลต่างๆนี้ก็จะส่งผ่าน Real Time Data Platform นี้นะคะ แล้วก็ คุณครูหรือโรงเรียนที่ติดตั้ง UtuNoi Station เนี่ยก็จะสามารถดูข้อมูล ที่ตัวเองส่งขึ้นไปและข้อมูลของสถานีอื่นๆ ผ่านอุตุน้อย Watch นะคะ อุตุน้อย Watch เนี่ยก็จะเป็นเว็บแอปพลิเคชัน แต่ว่าสามารถที่จะ browse ผ่านสมาร์ทโฟนได้ ด้วยนะคะ นอกเหนือจากเว็บไซต์ แล้วก็มีอีกเครื่องมือหนึ่งที่เราเปิดในวันนี้นะคะ ก็คือ UtuNoi Playground UtuNoi Playground เนี่ย คุณครูโรงเรียนต่างๆ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นโรงเรียนที่มีสถานี ก็สามารถที่จะ ไปเลือก ข้อมูลจากสถานีใด ๆ ก็ได้ทั่วประเทศที่เขาเอาข้อมูลขึ้น เอาข้อมูลเหล่านั้น มาวิเคราะห์มาเปรียบเทียบ อาจจะหาความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิกับแสงเป็นอย่างไรนะคะ น้องๆก็จะได้เบสิกความรู้ เกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์ข้อมูลนะคะรวมถึงการ cleansing การนำมาวิเคราะห์ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ สไลด์ถัดไปนะคะ เนี่ย อันนี้นะคะ ก็คือ หน้าตาของ UtuNoi Station ที่วันนี้ เรามีการเปิดเผยด้วยว่า บอร์ดเขาเรียกว่า Weather Station Extension บอร์ดขยายความสามารถในการเชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์ต่างๆ เข้ากับบอร์ด KidBright เนี่ย หน้าตาอย่างไรนะคะ เราจะเปิดเผยหมดทั้งส่วนที่เป็นตัววงจรอิเล็กทรอนิกส์เพื่อที่ให้คุณครูเนี่ยสามารถที่จะเอาไปทำหรือ มีผู้สนใจบริษัทผู้สนใจสามารถที่จะเอาไปผลิต แล้วก็จำหน่าย เพื่อที่จะเอาข้อมูล จากบอร์ด KidBright ของเราเนี่ย ขึ้นมาบน UtuNoi Playground เพื่อใช้งานร่วมกันทั่วประเทศนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมๆก็คือจะมีเซ็นเซอร์วัดลม ทิศทางลม อุณหภูมิความชื้น แล้วก็ตาม คอนเซปต์เดิมของ KidBright เราก็จะเป็น Blockly นะคะ เราก็จะมีบล็อกที่จะน้องสามารถที่จะสร้างโค้ดคำสั่งจากบล็อกเนี่ยให้ส่งข้อมูลใดๆ เช่นข้อมูลแสง อุณหภูมิความชื้นเนี่ยขึ้นมาบน คลาวด์ของเราได้นะคะ อันนี้วันนี้ที่เรา เปิดเผยไปแล้วก็คือตัวซ้ายมือก็คือตรงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะคะ แล้วก็ตัวบอร์ด KidBright เราเปิดไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วก็ พวกปลั๊กอินต่างๆ ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้บนเว็บไซต์ของเรานะคะ แล้วก็เราก็มีคู่มือต่างๆ ว่าจะประกอบอย่างไร ใช้ปลั๊กอินอะไรบ้าง แล้วก็เอาข้อมูลขึ้นอย่างไรนะคะ ที่ผ่านมาเรามีการอบรม การประกอบแล้วก็การเอาข้อมูลจาก UtuNoi Station ขึ้นไปบนคลาวด์ให้กับโรงเรียนไป หลายร้อยแห่งแล้วนะคะ ก็มีทั้งแบบออนไลน์ด้วย แล้วก็แบบ ไปตามภูมิภาคด้วยนะคะ มีการส่งมอบแล้วก็เอาข้อมูลขึ้นแล้วนะคะ ครบทุกภูมิภาค อันนี้ก็คือข้อมูลมวันที่ 15 กุมภาพันธ์ เรามีสถานีเอาขึ้นคือ อันนี้ต้องพูดนิดนึงว่าประกอบด้วย 2 ส่วน คือบอร์ด KidBright เอง ไม่จำเป็นต้องเป็นสถานีก็สามารถเอาข้อมูลจากเซ็นเซอร์บนบอร์ด ทั้งแสงอุณหภูมิขึ้นไปได้อยู่แล้ว 700 407 สถานีอุตุน้อย คือเป็นบอร์ด KidBright อย่างเดียว และรวมกับตัวที่เป็น UtuNoi Station ด้วย ฉะนั้นตัว UtuNoi Station ก็จะให้ข้อมูลซึ่งมากกว่า แต่โรงเรียนที่มีแค่บอร์ดก็สามารถที่จะเอาข้อมูลขึ้นได้ ได้เรียนรู้ว่าเอาข้อมูลขึ้นอย่างไรนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็คือเป็น 5 จังหวัดที่มีสถานีมากที่สุด เราเรียงลำดับมาจากกรุงเทพ 29 แห่ง เชียงใหม่ 22 แห่ง มุกดาหาร 20 แห่ง เชียงราย 18 แล้วก็ปทุมธานี 15 ค่ะ อันนี้ เราได้พูด1ใน3ส่วนไปแล้วก็คืออุตุน้อย Station ต่อไปก็ดร.นัยนาก็จะมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับอุตุน้อย Watch และอุตุน้อย Playground นะคะ
ตรงนี้เนาะ ค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตรับช่วงต่อดร.เสาวลักษณ์นะคะ จากที่เราทราบดีนะคะว่าเรามีสถานีขออนุญาตเรียกเป็นสถานีอุตุน้อยเลยนะคะว่าตอนนี้เรามีสถานีอุตุน้อยติดตั้งตามโรงเรียนกระจายอยู่ทั่วประเทศนะคะแล้วก็จะมีการตรวจวัดข้อมูลสภาพอากาศไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิ ความเข้มของแสงฝนนะคะแล้วก็อีกอื่นๆอีกนะคะข้อมูลเหล่านี้จะถูกตรวจวัดทุกๆ10นาทีนะคะในแต่ละโรงเรียนนะคะและข้อมูลเนี่ยจะถูกส่งมาที่ Real Time Data Platform ที่อยู่ตรงกลางนะคะตรงนี้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะข้อมูลเนี่ยถูกส่งมาเนี่ยก็คือเพื่อการนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ต่อ ในตัว Real Time Data Platform นี้นะคะก็จะมีฟันเฟืองที่สำคัญก็คือ Big Stream นะคะที่เป็นเทคโนโลยีของ NECTEC นะคะทำหน้าที่ในการรับข้อมูลจากสถานีต่างๆทั่วประเทศนะคะมานะคะแล้วก็ทำการจัดเก็บนะคะแล้วก็มีการทำงานร่วมกับ เครื่องมืออื่นๆไม่ว่าจะเป็น Python หรือว่า InfluxDB นะคะในการที่จะมีการ pre-process ข้อมูลทั้งนี้ก็คือเพื่อการเอาไปใช้ประโยชน์ต่อนะคะอย่างเช่นในการ pre-process ข้อมูลเนี่ยก็คือการประมวลผลข้อมูลสถิติรายวันไม่ว่าจะเป็นค่าต่ำสุดสูงสุดหรือค่า average นะคะรวมถึงการจัดทำ data ให้อยู่ในช่วงของ time frame ที่เหมาะสมนะคะเนื่องจากว่าข้อมูลแต่ละสถานีที่ส่งมาเนี่ยนะคะเวลาส่งมาก็จะส่งอุณหภูมิทีนึงส่งความชื้นสัมผัสทีนึง ข้อมูลบางทีเนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งมาที่ณ วินาทีเดียวกันนะคะรวมถึงข้อมูลที่มาจากสถานีอื่นๆทำให้ ข้อมูลมีความอาจจะลักลั่นกันในเชิงของเวลาเพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง normalize ตัว time ให้เหมาะสมนะคะก็คือเราจะต้องมีการทำ sampling data ทุกๆ10นาทีนะคะในส่วนนี้ก็คือจะเป็นการ pre-process เพื่อให้เกิดการเอาไปใช้งานพอเรามีข้อมูลที่พร้อมจะเอาไปใช้งานแล้วนะคะเรามีการพัฒนาตัวอุตุน้อย Watch นะคะตัวอุตุน้อย Watch นะคะก็คือว่าเราเนี่ยวัตถุประสงค์แรกเลยก็คือเพื่อให้ข้อมูลที่นักเพื่อให้สถานีต่างๆที่ติดตั้งนะคะให้นักเรียนรู้ว่านักเรียนสามารถติดตั้งสถานีอุตุน้อยได้สำเร็จนะคะติดตั้งได้สำเร็จก็คือมีการส่งข้อมูลขึ้นคลาวด์นะคะติดตั้งเซ็นเซอร์ได้ถูกต้องก็คือสามารถที่จะตรวจสอบได้เลยนะคะว่าข้อมูลในแต่ละข้อมูลเนี่ยมันใช่ตามที่เป็นจริงหรือไม่นะคะทีนี้เราลองมาดูกันที่อุตุน้อย Watch นะคะ ตัวนี้นะคะลักษณะการทำงานคือจริงๆแล้วเนี่ยอุตุน้อย Watch นะคะก็คือจะเป็นเว็บแอปพลิเคชันนะคะที่สามารถใช้งานได้บนสมาร์ทโฟนนะคะ ลักษณะการใช้งานก็จะเหมือนกับที่ทุกท่านคุ้นเคยกันดีอยู่นะคะก็คือเป็นแอปพลิเคชันฝุ่นคือพอเข้ามาหน้าแรกก็สามารถที่จะเห็น สถานีใกล้เคียงกับท่านนะคะจะเป็น location base นะคะคือในตรงนี้นะคะเราก็จะมีการประมวลผลเพื่อ เลือกสถานีที่เหมาะสมมาให้นะคะก็คือจะเป็นสถานีที่อยู่ในช่วง 10 กิโลเมตรบนพื้นฐานของพิกัด location ที่ผู้ใช้ ยืนอยู่นะคะ นอกจากนี้นะคะอาจจะมีมากกว่า 1 สถานีเราก็จะเลือกข้อมูลที่มีการอัปเดตที่สุดส่งกลับมาให้นะคะนอกจากนี้ก็ยังสามารถเห็นข้อมูลสถิติของสถานีตาม location base 7 วันย้อนหลังได้นะคะรวมทั้งท่านก็สามารถที่จะ favorite สถานีที่ท่านสนใจได้เมื่อครั้งไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดท่านก็จะเห็นสถานีที่ท่าน favorite ไว้รวมถึงข้อมูลทั่วประเทศนะคะอันนี้ก็คือสามารถใช้งาน ในรูปของสมาร์ทโฟนนะคะเพื่อความคล่องตัวนะคะนอกจากนี้นะคะเราก็ยังได้ทำใน desktop version การทำงานก็มีความคล้ายคลึงกันบ้างนะคะอาจจะแตกต่างกันไปบ้างเล็กน้อยนะคะเราก็จะมีการโชว์สถานีตามแผนที่นะคะทางฝั่งซ้ายนะคะแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่คลิกตรงหัวลิงนะคะก็จะมีข้อมูลเนี่ยขึ้นมาให้ทางฝั่งขวามือนะคะก็จะเป็นข้อมูลปัจจุบันแล้วก็ข้อมูล7วันย้อนหลังนะคะจากตรงนี้นะคะเราเห็นว่า นักเรียนจะเล่นกับข้อมูลเห็นแต่ข้อมูลนะคะแล้วบางทีเห็นแต่ข้อมูลครั้งแรกก็โอเคใช่ไหมคะแต่หลังจากนั้น ก็น่าจะเริ่มเบื่อนะคะทางทีมงานก็เลยคิดว่า นักเรียนควรจะต้องได้เล่นกับข้อมูลเพราะว่าการเรียนรู้เนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะเราก็เลยเป็นที่มาของการพัฒนาตัว UtuNoi Playground นะคะคือให้นักเรียนมาเล่นกับข้อมูลทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ข้อมูลนะคะจะเป็นนักเรียนตอนนี้ที่เราโฟกัสอยู่นะคะก็คือจะเป็นนักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่4ที่5ที่เพิ่งเริ่มเรียนรู้วิทยาศาสตร์ข้อมูลหรือผู้สนใจที่เพิ่งเริ่มเข้าสู่วงการวิทยาศาสตร์ข้อมูลก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ตรงนี้ได้นะคะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่า หน้าตาของอุตุน้อย Playground เป็นยังไงนะคะ ในการทำงานในการพัฒนาเนี่ยเราจะ follow กระบวนการที่อยู่ในหนังสือของสสวทมัธยมปีที่5เลยนะคะว่าในกระบวนการเนี่ยเราหนึ่งเนี่ยจะต้องมีการกำหนดโจทย์ การที่จะศึกษาข้อมูลใดๆท่านจะต้องกำหนดโจทย์ขึ้นมาก่อนแต่ทีนี้โจทย์เนี่ยก็คือต้องขออนุญาตว่าให้อยู่บนพื้นฐานของข้อมูลสภาพอากาศหรือข้อมูลอุตุน้อยที่มาจากโรงเรียนทั่วประเทศนะคะ อย่างเช่นกำหนดโจทย์ว่าท่านอยากจะรู้แนวโน้มของอุณหภูมิหรือว่าอยากจะรู้ว่าอุณหภูมิที่อยู่ในแต่ละภูมิภาคมีความต่างกันยังไงข้อมูลมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ จากนั้นนะคะก็คือ step ที่2ก็คือจะเป็นการรวบรวมข้อมูลแต่ตอนนี้ UtuNoi Playground เราเอื้อกับการรวบรวมข้อมูลมาให้เพราะว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยถูกส่งมาที่ Real Time Data Platform อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้น ผู้ใช้งานเนี่ยเพียงแค่เลือกสถานีที่ท่านสนใจ ระบบก็จะไปดึงจาก Real Time Data Platform มาให้นะคะ step ที่ 3 ก็คือเป็นการจัดเตรียม Data นะคะจัดเตรียมข้อมูลให้พร้อมกับการใช้งานนะคะ ก็อีกเช่นกันนะคะว่าข้อมูลต่างๆที่ส่งมาจากสถานีอุตุน้อยเนี่ยเป็นข้อมูลที่อยู่ในรูปแบบเดียวกัน มีโครงสร้างเดียวกัน เพราะฉะนั้นการเอาไปใช้งานก็สามารถเอาไปใช้งานได้ทันทีเลย แต่อย่างไรก็ดีนะคะ เนื่องจากว่าอุตุน้อย Station นะคะมีการทำงานกับเซ็นเซอร์ มีการส่งข้อมูลเข้ามาที่ Real Time Data Platform นะคะอาจจะมีประเด็นของ มีปัญหาในเรื่องของ Wi-Fi ส่งข้อมูลไม่ได้ หรือว่าเซ็นเซอร์อาจจะมีการบกพร่องนะคะ ก็คือทำให้ข้อมูลเนี่ยอาจจะน้อยเกินไปหรือค่าสูงเกินจริงนะคะ เราจะต้องมีการทำ data cleansing หรือทำความสะอาดข้อมูลทำข้อมูลที่มีคุณภาพ พร้อมที่จะเอาไปใช้ต่อนะคะ แล้วเราก็มีแผนในอนาคตนะคะว่าตอนนี้อุตุน้อย Playground เนี่ยเราเล่นกับข้อมูลสภาพอากาศ ต่อไปเนี่ยเราอาจจะมีข้อมูลเตรียมความพร้อมของข้อมูลให้เพิ่มขึ้นนะคะ อย่างเช่น ข้อมูลของผู้ป่วยไข้เลือดออกอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมีสภาพอากาศเนี่ยมาเป็นปัจจัย ท่านก็สามารถที่จะเอาข้อมูล 2 ข้อมูลเนี่ยมา mapping แล้วก็เห็นข้อมูลได้เห็นอะไรได้มากขึ้นนะคะ พอทำการจัดเตรียมข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะทำการสำรวจข้อมูลหรือว่า data exploration ได้ ทั้งในรูปของตารางนะคะ ในรูปของชาร์ตเพื่อที่จะดูความสัมพันธ์ดูแนวโน้ม หรือมีการสำรวจเชิงพื้นที่ก็คือแสดงข้อมูลบนแผนที่นะคะ รวมทั้งเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยสำรวจเสร็จแล้ว นักเรียนก็สามารถที่จะทำการวิเคราะห์ข้อมูลได้ ซึ่งการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 แบบด้วยกันนะคะ เป็นการวิเคราะห์เชิงพรรณนา ก็คือว่าดูจากการสำรวจข้อมูล แล้วก็มาหัดในการวิเคราะห์เองว่าข้อมูลมันมีความ จากการศึกษาแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะคะ เพื่อให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการ วิเคราะห์เชิงทำนาย ซึ่งก็จะต้องมีโมเดลต่างๆ มาว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต รวมถึงการวิเคราะห์เชิงแนะนำนะคะ ซึ่งในที่นี้ของเรานะคะก็คือจะมีการพัฒนาเพิ่มเติมในเรื่องของให้นักเรียนมาศึกษาการสร้างโมเดลนะคะใน3ส่วนนะคะตามที่โน้ตไว้ข้างล่างนะคะไม่ว่าจะเป็นการ cleansing การทำ data mapping แล้วก็ data prediction เนี่ยก็คืออยู่ในระหว่างการพัฒนานะคะ ซึ่งถ้าเรามีอะไรอัปเดตก็จะผ่านทางหน้าเว็บทุกคนก็จะได้เห็นเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าหน้าตา Playground เนี่ยหน้าตาเราเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหน้าแรกของ Playground นะคะ ก็คือจะเป็นน่ารักน่ารักหน่อยนึงเพื่อเชิญชวนให้เข้ามาใช้งานนะคะ ในทีนี้ในการใช้งานเนี่ยอันดับแรกเลยจะต้องลงบัญชีผู้ใช้งานก่อนนะคะ ซึ่งในที่นี้เราก็นำเทคโนโลยีที่เราพัฒนาก็คือ IAM เข้ามาช่วยในการ ลงทะเบียนบัญชีผู้ใช้นะคะ แล้วก็ยืนยันตัวตนนะคะ เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ ท่านก็จะเห็นนะคะ ก็จะมีเป็นบล็อกต่างๆนะคะ ก็คือจะเป็น Playground ทั้งหมดเลยที่สร้างขึ้นมานะคะ อย่างเช่นมี Sandbox มี Rocking Horse มี Slide มี Seesaw อันนี้ก็คือเป็นชื่อของ Playground ที่ user ที่เข้ามาหรือว่านักเรียนหนึ่งๆที่เข้ามาเนี่ยสามารถสร้างได้และตั้งชื่อได้นะคะ หรือจะสร้าง Playground อื่นๆ หรือจะมีการแลกเปลี่ยนระหว่างเพื่อนได้ว่าเราเห็น Playground ของเพื่อนเนี่ยเจ๋งเราก็อยากจะได้นะคะ เราก็ให้เพื่อนเนี่ย export แล้วเราก็มี import เข้าระบบเราได้นะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะขออนุญาตให้ดูของ Rocking Horse เนี่ยเราก็จะมี list ให้เลือกนะคะว่าท่านจะเลือก สถานีไหนบ้างนะคะ ก็คือเลือกตามสถานีที่สนใจได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็คือเมื่อเลือกสถานีก็คือระบบเนี่ยก็จะไปดึงข้อมูลจาก Real Time Data Platform มาให้นะคะ แล้วเอาข้อมูลเนี้ยมานำเสนอให้อยู่ในรูปของตารางนะคะ ก็สามารถโดย by default แล้วเนี่ยเราจะเอาข้อมูล 7 วันย้อนหลังมาให้นับจากเวลาปัจจุบันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือผู้ใช้ก็สามารถที่จะเลือกเวลาได้ว่าจะเป็น last 30 วัน last 90 วันนะคะ หรือว่าจะเลือก time frame ที่สนใจได้นะคะ แล้วเราก็จะมี sampling data ว่าจะทำข้อมูลในช่วง 10 นาที ครึ่งชั่วโมง หลายชั่วโมงอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เรามีเรื่องของฟิลเตอร์ด้วย ส่วน cleansing นี่เดี๋ยวกำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินงานนะคะ เราสามารถที่จะ export ข้อมูลนี้ไปเล่นยัง tool ต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็น Python หรือว่า R นะคะ เพราะว่าเครื่องมือเนี่ยเราทำขึ้นมาก็อาจจะ อยู่ในกรอบของเครื่องมือ ถ้าทุกท่านบางท่านอาจจะอยากจะทำเอง เราก็อนุญาตก็คือมี export data เข้าไปเล่นเองได้นะคะ เราสามารถเห็นข้อมูล statistic ของ data นะคะ เราจะมีข้อมูลจำแนกในแต่ละประเภทข้อมูลไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิฝนนะคะ แล้วก็ให้ดูสถิติ โดยเปรียบเทียบตามโรงเรียนนะคะ หรือตามสถานีที่ติดตั้งอุตุน้อยนะคะ ก็จะมีค่าต่ำสุด ค่า median มากสุดค่าเฉลี่ย standard deviation แล้วก็รวมทั้ง quartile ที่ 1 และก็ 3 นะคะ แล้วก็มี box plot ให้เห็น ชัดเจนนะคะ แล้วก็จะได้เห็นว่าตรงไหนมี noise หรือว่ามี outlier ของ data บ้าง ก็คือให้เรียนรู้ในส่วนนี้นะคะ นอกเหนือจากตารางแล้วนะคะ เราก็จะมีให้ เด็กๆนะคะ นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะสร้างชาร์ตเองได้ จะสร้างชาร์ตกี่ชาร์ตก็แล้วแต่ตามอัธยาศัยได้เลย เมื่อสร้างชาร์ตแล้วเนี่ยมันจะมี chart editor ขึ้นมาทางซ้ายมือให้เลือกอะค่ะว่าจะตอนนี้เราอยากจะดูความสัมพันธ์ เราก็เลือก scatter นะคะ เราอยากจะดูความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิกับความชื้นสัมพัทธ์เราก็เลือก ข้อมูลตามที่อยู่ใน chart editor แล้วก็ระบบก็จะนำข้อมูลเนี้ยมาพลอตให้นะคะ แล้วก็ มี label ที่เป็นโรงเรียนที่เราเลือกไว้นะคะจากตรงนี้เราก็จะได้เห็นว่าข้อมูล temperature กับ humidity เนี่ยมีความสัมพันธ์ในทิศทางตรงกันข้ามและค่อนข้างมีความสัมพันธ์กันค่อนข้างมากด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ให้เด็กๆได้ลองเรียนรู้นะคะแล้วนอกเหนือจากความสัมพันธ์แล้วนะคะก็สามารถที่จะมาดูเป็นลักษณะของไทม์ไลน์ได้นะคะว่าตามช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยมีการมี pattern มีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรนะคะซึ่งนักเรียนก็สามารถที่จะเอาเมาส์ไปจิ้มตามเส้นได้ก็จะเห็นว่าช่วงกลางวัน เมื่อมาใกล้ๆกลางวันอุณหภูมิก็เริ่มสูงแล้วก็ค่อยๆลดลงตอนเย็นตอนกลางคืนอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ให้สามารถที่จะเปรียบเทียบได้อย่างเช่นตอนนี้ที่แตกต่างก็คือจะเป็นแสงทองวิทยาที่จะ มีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้เยอะมากนะคะ นอกเหนือจากการที่เราสำรวจไม่ว่าจะเป็นตารางเป็นกราฟแล้วนะคะเรายังสามารถที่จะสำรวจเชิงพื้นที่บนแผนที่ได้นะคะเราก็อยากจะให้ เด็กๆเนี่ยได้ลองเล่นคือสามารถที่จะกด play เหมือน play music ได้เลยนะคะเพราะว่าแผนที่เนี่ยเวลานำเสนอก็คือเป็นการนำเสนอข้อมูลเชิงพื้นที่แต่ณเวลาหนึ่งๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยทำเป็นเหมือน play movie ให้เห็นว่าสถานการณ์เป็นยังไงเมื่อเวลาเปลี่ยนไปจากภาพที่โชว์ขึ้นมาเนี่ยนะคะก็คือวันที่3 มกราคมเวลา 7:10 น.จะเห็นว่าทางตอนเหนือเนี่ย อุณหภูมิเนี่ยค่อนข้างหนาวแต่ว่าช่วงตอนกลางนะคะแล้วก็ตอนใต้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นปกตินะคะโดยเกณฑ์การแสดงผลเนี่ยเราก็อ้างอิงมาจากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็กรมควบคุมมลพิษเพราะว่าเรามีค่า PM 10 แล้วก็ PM 2.5 ด้วยนะคะ โดยในการใช้งานเนี่ยก็เราก็จะมี URL ของทั้ง Watch แล้วก็ Playground นะคะแต่ถ้าจำไม่ได้ก็คือมาที่ตัว www.kid-bright.org/kidbright นะคะก็จะเห็นมีเมนูน้อยๆก็คือตรงอุตุน้อยนะคะถ้าโรงเรียนไหน มีสถานีอุตุน้อยก็สามารถที่จะมาลงทะเบียนได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะคลิกเพื่อดูอุตุน้อย Watch นะคะแล้วก็อุตุน้อย Playground นะคะ ค่ะก็ถ้าสมมุติว่ามีคำถามหรือว่ามีประเด็นข้อเสนอแนะติชมก็สามารถผ่านทาง Facebook KidBright STEM นะคะแล้วก็ตัวอีเมล kidbright@nectec.or.th ค่ะ